วิดีโอที่คุณได้เห็นอยู่นี้ คือพิธีกรรมสุดโหดของชนเผ่าซาเตมาเวในอเมซอน หรือที่เรียกว่าพิธีกรรมมดกระสุน พิธีกรรมโบราณที่เหล่าชายหนุ่มต้องเผชิญบททดสอบสุดทรหดด้วยการสวมถุงมือที่เต็มไปด้วยมดกระสุน ซึ่งเป็นมดสายพันธุ์ที่ต่อยเจ็บที่สุดในโลก พิธีกรรมนี้เป็นการทดสอบความกล้าหาญความอดทน และความเป็นชายชาตรีของเหล่าชายหนุ่มทั้งหลาย เพื่อเตรียมพวกเขาให้พร้อมสำหรับการเป็นผู้นำและนักรบที่สมบูรณ์แบบ เจ้ามดกระสุนสายพันธุ์นี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมดที่มีพิษร้ายแรงและต่อยเจ็บที่สุดในโลก ราวกับถูกกระสุนยิง พิษของมันจะทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนอย่างรุนแรง หรือถึงขั้นเป็นตะคริว ผู้ทดสอบเหล่านี้ต้องทนทุกข์ทรมานจากพิษมดกระสุนเป็นเวลานานหลายวัน เหล่าชายที่ผ่านด่านนี้ไปได้ จะได้รับการยอมรับจากชุมชนว่าเป็นชายชาตรีที่แท้จริง พวกเขาจะได้รับสถานะทางสังคมที่สูงขึ้น ฟังดูโหดเหี้ยมใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับชนเผ่าซาเตมาเวแล้ว พิธีกรรมนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น แล้วคุณล่ะ กล้าลองทดสอบความกล้าหาญแบบนี้หรือไม่